น้อยใจน้อยใจจังเลยเกิดเป็นกระเทยละกระเทยบ้านนอกบ่เหมือนกระเทยแบงครอกกระเทยมีเกรดกระเทยเศรษฐีเขามันละกระเทยไฮโซแต่งโตก็เริดมีรถเก๋งขี่
เออ
พวกเรานั่งจิบบาลันดีแต่ว่าโตนั่งนี่ต่อกันแก่เหล่าขาว ขอเสียงกระเทยมมสหน่อยเร็ว
เขาสอบอยู่บ่ได้มา
คือบ่ไหลปันไดวาง
เขาสอบ
ขอเสียงคนที่จะเป็นเสือในคืนนี้หน่อยค่ะ
เอมาเอาเงิน
คิดจะเป็นเสืออย่าลืมพาเหยื่อไปตรวจเลือดนะคะ <laughs> ด้วยความปรารถนาดีจากกรมอนามัยบ้านขวาวใหญ่ค่ะ
มาเอาเงินน้ำผู้ไส้ผู้ไส้แถ่สารคาม
โอ้
ไส้แถ่
ขอบคุณเด้อบักลา
<laughs> มักบ่
ฮะ
ได้บ่เนี่ยโปกเจี๊ยบได้เนี่ย
จะมาปลูกเกียบทะรุ่นนี่
อีหยังสนะ
กระเทยน้อยชัดๆ
ผู้ใดคือไส้แมทคือแถมมึงมาไผเอา
บักตับ
เอาเมียมันคือประมาน้ำตี
ฮะ
เมียมันประมาตี
สีกปากก็เหลียวเมียอยู่ใส่มันบ่ได้มีเมียจักเทีย
เอา มันมีไผสนะ
มีผัว
โอ้ยเขาเป็นคู่จิ้นกันบ่ฮู้จักตี
คู่จิ้นไผ
อีบิกี้เนี่ยคู่จิ้นมัน
โอ้ กูเบียนะสูเรียกเอาคนกับบ่เรียกเอาไว้รุ่นจักหน่อยมึงหมักแม่มันยังหมักผู้เฒ่านะ
<laughs> เจ๊
เออโอ้ยอย่าเอิ้นเจเจไรทอ
ไปยังอ่ะ
มันคือเจก่อนบานาตยาโพดวะ
มึงเคยได้ขึ้นมาผู้เดียวตะเก้าตลกเฮามันมีวีวี
เออ
เอ็มออนพิธีกรไม่ใช่ซี่ไปใส่
คือจังสี่แก้ข่าวกับพี่กับน้องซะก่อน
เออ
เดี๋ยวนี้เจซีล่าเด้
เอาแล้วล่าไปเห็นอย่าง
เอาล้านตัวสีเฮียนก็เลยบ่มีเงินก็เลยไปรับจ็อบบางนั้นบางนี้เพราะได้เงินมาเติมกัน
โอ้คือขอล่าเดียนเดียว
เออ
บ่ได้ล่าออกดอกว่าที
บ่ได้ลาออก
กะวางสั่นในกูกับว่าส่งเอา มึงตัวกูเฮ็ดหยังอีซีมาอยู่
มันแมนอยู่ติ
นี่เด้ไม่ใช่ซีอ่ะ
ไม่ซีอยู่ใส่
โอ้ยมึงกะเสียกูโลดเอม
กูพ่ออยู่บ้านพักคือพูดบ่ได้ผู้ใหญ่ปานนี้
มันกินหลายมันนอนหลายมันก็เลยผู้ใหญ่ขึ้นซื่อๆเออมึงเสียกูโลดอีซีมาอยู่เอารถมาจอดมันเนี่ยมันยางไก่อีซีแท้ๆเดี๋ยวมึงเด้นะ
มันอัวติ อุ้ยตายตายไงกับที่ไงโพดไงโพดมันสูบล้มเอาตี
เดิน ซี ซีอ่ะซี นี่มันมาแล้วอีหลีอีวานเนี่ย <laughs> ซี ซีมึงมาหอดแต่ย้ำไหน
โอ้ยพองผู้ให้พองไม่บาดังอีหาหยุมดังมึงไงเหรอ
กูเปิดให้กระบากกระดาษเสเบิ้งโอ้ย
กอบกับสิกอบคือโพดกอบคือโพด
มึงกับพ่อเปิดมองนี่เนาะ เดี๋ยวจะเฝ้าเปิดไม่ให้มันก่อนหน่อยก่อน
เอายางซ้ำนี่คือเสาหับหาบคักแท้
ได้แล้วนี่
โอ้ย ย่างไก่สองรอบสามรอบกับมาทวงกู
เป็นไผ่อ่ะ
หาจ้า
โอ้ย
อันนั้นเจซี่อันนี้
เจ้หา
เจฮา
จ้า
โอ้ยหาขวบเอ้ยคอเวอร์กะที่คอเวอร์คักคอเวอร์เนี่ยคอเวอร์ฮอตเกือบ
คือบ่
ปาดเอาอีก
เอาให้มันเบิดเบิดได้แต่บ่เอาแต่โลกกับไพ่น้ำเหล้าท่านละ
โอ
เนี่ย
เบาหวานกับความดำบ่เอา
้
ไอ้แม็ก
วางได้ละ
ข่อยกะว่ามันผู้ใดหะน่ะ
เอมได้เงินอีกแล้ว
ใส่โอ้
ปาดอีคือหมันเถอะวะ
ขอบคุณค่ะบ่หมานจะได้กูฝากไป1,000ผลเขาจะได้ 300
โอ้ย สมพ่อมึงได้บ่เศร้าเนาะ
มาล่ำบัต จากของเขาบ่ได้ดูเขาก็ว่ากูบ่หมานตัว
น้ำเอาเงินน้ำยา
บอกเลย
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยน้ำ บอกไอ้น้ำเอาเงินน้ำยาเนี่ย
แต่เมียใดเมียเก่าติ
เออ
ทำทาไปออกงานน้ำกันดีๆที่แท้บลอยกินกัน
ขอบคุณค่ะ
เออ
อย่าแจกดูหลายอีห่างรับงานจะมาวินอยู่เมืองน่ะนะ
อย่าว่าให้น้องหลาย
ภาษาค่าตัว300นึกก็เลียนไป
ไป
อ่ะเดี๋ยวให้ถามเนี่ยสูสอจะบานเนี่ยสูสองคนออกมาเห็นอย่างพร้อมกันเลยเนี่ย
คือจังซี่ดอก
ฮะ
ป้าดข่อยเป็นแฟนคลับข่อยเป็น FC แล้วเด้
เออผู้ใดล่ะนี่
ฮะ
ผู้ใดนี่
ข่อยติดตามเราแต่โดนผุน
ติดตามมัน
ตั้งแต่สมัยเราอยู่น้ำใจเกินร้อยจะว่าถือไล่ออกเขาเลยบ่เบิ่งอีกจักเทียน่ะนะ
เดี๋ยวอยู่น้ำใจเกินร้อยตะกี้ผู้ใดเนาะเนี่ย
เอาอีน้ำใจเกินร้อยตะกี้หันเด้
น้ำใสเนาะเนี่ย
นี่
อีน้ำรถตู้ซิ่งเนี่ยตี
อีน้ำรถตู้ซิ่งตะกี้ข่อยติดตามเล่า
ติดตามให้อย่าง
เพราะแต่หัวหน้าบอยไล่มันออกเท่านั้นหลักข่อยก็เลยเศร้าเบิงเลย
โอ้ย เจหาได้อีกร้อยนึงเจหาเออป้า
โอ้จ้า
เออเอาเงินอีกสักก้อนโอ้ย
มึงฝากเพื่อนไปหลายประไดมึงก็ไปเอาดูแทง
ขอบคุณค่ะ 2,400
ที่
เอาสิจ้าในฐานะสูพ่อได้เห็นกันโดน
จ้า
ไอ้สิเปิดโอกาสในสูเบ้ากันไอ้ไปเปลี่ยนชุดจากข้าวก่อน
ไปเปลี่ยนสูตรอีกแล้ว
เออเอาชุดมาหลายมันสิไม่ได้ออกครบเมื่อเนี่ย
เอ้ยเป็นพิธีกรหรือเป็นหางเคียงมาเปลี่ยนสุดดูเมียมึงแท้
<laughs> กูยานอีคิงปฐมได้ลื่นเนาะสู
แต่มีผัวเป็นคู่อีปอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียเย่ละคิดฮอดตัวว่าสันไม่ได้พ่อกันโดน
บ่กินหอดจะได้นอกขอติดตามเจ้าคือจะไข่เบ้าช่วยแม่ฟังนั่นละ
ติดตามเย่ตั้งแต่อยู่ใจเกินร้อยจนว่าหัวหน้าบอยไล่หนีว่าสั้นเถอะ อุ้ยเย่กติดตามตัวแต่สมัยเป็นหางเครื่องอยู่น้ำพอวี่พุ่นละละ
เอาเบ้าอยู่นี่เจ้าก็เป็น FC ข่อยตี
จนว่าได้เล่นตลกพุ่นต้นน้อความสามารถหลากหลายจนว่าพอวี่ไล่หนีเย่ก็ยังเบิงคือเก่า
โอ้ยอย่าว่าพุ่นว่าพี่ไหลถอยใหญ่
เอานั่งโสกันคักๆจะเป็นหยัง
เพราะจากแต่ไอ้บอยไล่ออกแหม
เป็นจังไดล่ะ
ก็ได้ยินข่าวว่าไปรับจอบอยู่วงนั้นวงนี้เป็นไดวงไหมที่ไปน่ะลุงแห้งบอ
เอาขันลุงกูสิได้มานี่ตี
กูตายตาย มาพูดหนาเกิดคักแท้
อันเว้าจังเว้านี่เสน่ห์อีสานได้จังกูเว้าอยู่เนี่ย
ตี
ว่ามันคณะอื่นคณะอีเอ็น
ตี
ว่าหนากูได้มั่งนั่งร้านไปเฮ็ดคอกมั่วแล้ว
<laughs> เอาเบ้าตั้งเบ้านี่จะว่าที่เศร้าไปน้ำหมอลำปีหน้านี่สิไปเฮ็ดอีหยังกินก่อนว่า
เอากะว่าสีเศร้าไปหาเปิดค่ายโมเดลลิ่งผุนละเนาะ
เปิดค่ายโมเดลลิ่ง
ต่างเด็ก ให้เป็นศิลปินในวงการหมอลำ
เอาเจ้าคือเทียดคือไข่ไทยใหญ่
เอา เมื่อกะสิออกไปเฮ็ดโมเดลลิ่งคือกันบลา
กูว่าล่ำน่ะมันบ่รอดดอกกูว่าเจ้านายกับโควิดเจ้านายออกงานได้กับโควิดโควิดกูเลยสิหาปั้นพระเอกเนี่ยแม่มาหาฝากน้ำวงหมอลองหมอล่ำนี่ล่ะ
อาจังไหนสิมาเฮ็ดอาชีพเดียวกันมันสิบ่ทับทางกันตี
เอาอีหามึงก็เฮ็ดดีๆมึงก็ไปฝากไว้ปฐมคนหนึ่งฝากไว้เสียงอีสานผู้หนึ่งหันตะเนาะ
อีอันนี่
แต่ว่าระเบียบนี่กูจอง
เอาตีเป็นหยังคือต้องได้ฝากระเบียบมึงหัน
เอากูฝากวงอื่นบ่ได้เขาบอกพระเอกกูเขาว่าพระเอกกูเสียงจาง
<laughs> เอมอน อันมิตรสีตั้งศิลปินหลายคือใครฉันบอกคะ
ศิลปินหลายหลายคือกันหันละบ่เรื่องศิลปินน่ะแตกเยอะๆอยู่
อีเอมอนของกูแห่งหลายก็มึง
ผู้ใดเน่สังเบาสังคุยคักเท
มึงรู้จักเจ้าของเพลงนกจ๋าบ่
นกน้อยอุไรพรน่ะ
เออ
ปาดคือได้มีเด็กในสังกัดเลิศแท้ค่ะ
ว่าแม่นเด็กในสังกัดกูถามซื่อๆว่าผู้ใดเป็นผู้ร้อง
อีหาหยุมหนา
นกจ๋า
ตาย
เฮ้
ตาย
ตายเอาละไทยเด็กในสังกัดโตบลา
บออีตายเขียนสคริปต์อยู่วงนี่แหม กูว่าที่ถามมามึงเห็นมันบอมันหายไปแต่เมื่อวานนี่น่ะนะ
เอากระย่างประกาศเว้าไม่ประกาศฮัลโหลฮัลโหลหัวถึกๆย่างไป
มาเถอะติ
เอมอน
เออ
มึงหูจักบ่อยสิริชัยบ่
บ่อยที่ไม่ใช่หัวหน้าใจเกินร้อยเนี่ย
เออ
ป้าดสมพ่อละเนาะสมพ่อละเนาะปั้นเขาจนลุงคักเนาะมึงน่ะเด็กในสังกัดมันบ่อยอ่ะ
บ่แมน
เป็นหยัง
เพิ่นไล่กูหนี
ภาษาสามีกับมาคุยมึงจากบอวีระพงษ์วงศิลป์มึงหูจักบอ
โอ้โห เจ้าของเพลงมักเมียเขา
ถูกต้อง
และอัน <laughs> เด็กในสังกัดเมือง
บอเพิ่นกะไรกูหนีคือมึงหันละ
เอ็มออน
เออไปเอาเงินก่อนเร็วๆมึงพอมีฮะ
นี่
เออ
เอ็มออนเอ็มออน
มาจังใด
มึงหูจักแม่นจักรพันธ์บ่
โอ้ยแม่นจักรพันธ์เป็นจังจะบ่หูจักกูมาล่ำท่านเล่าอยู่หัวหน้าไม่หัวหน้าไม่ขวัญใจแฟน
อันแล้ว
อันนั้นมึงก็ถือไปแต่มาเป็นเด็กในสังกัดอีกทีนั่น
บ่
เป็นหยัง
เพิ่นกำลังสิไล่กูหนีคือกัน เพิ่นว่ากูไปหลายหม่อง
<laughs> จักสั้นล่ะ โอ้ยเบ้าตั้งเบ้านี่กูไม่อยากอวดดอกน้ำมาล่ำสารคามเด็กในสังกัดกูแห่งหลายอีน้อยเด็กน้อยกูน่ะลูกสาวกูน่ะเรียนอยู่มมสเนี่ย
เอาเป็นนักศึกษาอยู่ในมอนี่ติ
บอ
เป็นหยัง
ขายตำบักฮุงอยู่โรงอาหาร
ตลาดน้อยหัน
เออ
แท็กซี่กับมาอ่างลูกสาวกูอยู่ตึกศิลปกรรมศาสตร์เลยค่ะ
ตึกศิลปกรรมเรียนปี2หรือปี3คะ
ปี4แล้วค่ะ
ป้าจะได้มาก้าวหน้ากระดอกกระเดียแต่เป็นนักศึกษาคือมูนี่ตี
เป็นแม่บ้าน
อีปอบเป็นแม่บ้านก็มาคุยให้กูฟัง
เอาจังซี่
เอาจังไรน้ำ
เอามาประชันกันโลดกูว่า
เอามาประชัน
ค่ายผู้ใดสิเก่งก็กัน
มึงสิยากอีหยังลูกสาวกูเดี๋ยวกูโทษเอิ้นกินข้าวเดียวเท่านั้นตัว
ไปเอิ้นก่อน
ลอยเอ้ย ลอย
จ้าแม่
ลอย
จ้า
มาทำเวลา
จ้า
เนี่ย ค่อยๆยางอีหามึง จังสั้นแล้ว
สวัสดีค่ะแม่
พี่น้องตะกี้กับว่าเป็นนังซี่ดอกตำรวจลงสวนสุขภาพอยู่เลาะหม้อน่ะมันเลยแลนลมคุบต่อมันเลยเป็นนังซี่ อยู่เฉย
โทษเถอะค่ะโทษเถอะค่ะ
ๆอย่างคะ
สิเปิดค่ายโมโนลิงหรือสิเปิดศูนย์กายภาพบำบัดค่ะ
โอ้ยจะตีความนั้นความนี่ไหลใส่ลูกสาวมึงหนน่ะ
เทน เทนเอ้ยเทน เทนออกมาหาแม่นะเทน
แม่หวัดดีจ้า
กูบ่แม่นแม่มึง
มื้อนี้เจ้าจะพาคอยประกวดใส่แม่อุ้ยตั้งมาแต่ห้วย
เออ กูบ่แม่นแม่มึงแม่มึงอยู่พูน
ว้าย เจ้าจะพาขอรอดท้องสร้างติแม่
โอ้ รอดท้องสร้างมาแต่แม่มึงชายกูแม่มึงกูแม่มึง
<laughs> ขอยเลี้ยงเขา หัวมันคล้ายๆกันเนาะแม่
มึงสิว่าอีเอ็มอ่อนอ้วนติ
หูหนวกเสีย
หูหนวก
ผู้ให้ฉันหูหนวก
ขอโทษเถอะ
ไม่อย่างคะ
สิเปิดโมเดลลิ่งหรือสิเฮ็ดหยังหูคือบ่ดีลูกมึงน่ะนะ
เอาหูบ่ดีแต่แอวมันดีมันสิเป็นหยังล่ะ ไอมออนเอาจังสี่เลย
เป็นหยัง อะไร
แข่งขันกันอย่างแรก
เฮ็ดหยัง
ร้องเพลงแข่งกัน
ร้องเพลง ลอย
จ้าแม่
กูว่าเฮาให้เขาชนะซะ
เป็นหยัง
กูฟังแต่เสียงมึงเลยปะตะลองบ่มวนให้
แม่ไว้ใจคุณแม่ไว้ใจหนูเลยนะคะ
เอาไว้ใจมึงจังไหนมึงคือเป็นจังซี่ลูก
แม่เสียหนูหนูบ่ขายหนาสารคามบ้านเฮากันแล้วกันแม่
มึงคือมั่นใจแห้งแท้
แม่เสียใจลอยเลย เฮานี่มันอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
ที่
เมืองอีนั่นเพิ่งหูหนวกเพิ่งผู้หายสู่เฮาไม่ได้หลอด
มึงสู้เขาได้จังหีนี่ตี
เฮาสวยกันบ่
ขันมึงมั่นใจขนาดนั้นเด้อแม่นั่งให้กำลังใจมึงอยู่ทั้งพี่เด้อ
นางล้อรับสวยรางวัลเลยแม่
แต่เบากับบ่ทองสิร้องถือทำน้องแม่มันอยู่ตี
มาส่งมันใจกักแต่สิบัสนาลูกกูสติ เต้นเอ้ย
แม่
ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้เด้อล่ะเด้อคุณหมูคุณหมาคุณไก่กันละเลือกไว้เขาใส่มึงประกวดร้องเพลงกูย่านมึงแพ้
แม่ เจ้าเสียหายให้อย่างแม่คิดฮอดอีพ่อติแม่อีพ่อเราตายแต่โดนแล้วเจ้าสิมาให้น้ำเล่าเฮ็ดหยังพาเจ้าหาผัวใหม่ก็ได้ตัว
ฉัน
กูบ่ได้คิดฮอดพ่อมึง กูญาติมึงแพ้เขา
รุ่นข่อยบ่แพ้
อีเอมอนผู้ใดขึ้นก่อน
เอ้าลอย
จ้าแม่
ในฐานะที่เขาเป็นเจ้าภาพโชว์พลังเสียงด้วยลูก
แอน จานนักดนตรีขาขอโมรักสีนำนะค่ะ
อาจารย์ฟังออกบ่เนาะมันเว่าอย่าง <laughs> บัวลักสีดำพะนะ
เนี่ย แต่เตียนกับกินขาดนะลูกกู
วันนั้นที่สำคัญผ่านมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว สิตบปากใส่ไหมดินี่
เอา
จ้า
ว่าเอา
เป็นหยัง
ลูกกูขึ้นก้อนอีนี่ขึ้นก้อนเสลูกกูว่าไปจังไหนเอา
เอา ว่าอยู่นี่เสลูกกูร้องที่หลัง
ลอกลูกมึงลอกที่หลังลูกกูขึ้นก้อน
ใจเย็นๆลูกให้ทั้งเขาขึ้นก้อนให้เกียรติเขาเขาเป็นเจ้าภาพ
ได้ค่ะแม่
เทิน
ยังแม่
โบลักสีดำ
รักสีดำ
เออ ได้บ่
ได้
ให้มันสนะเขาเด้อ อาจารย์
โอ้อาจารย์ไม่ได้หูหนวกอาจารย์โบลักสีดำนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกันในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันที่เรา
มันไปว่าจังไหน
เอา มันคือบอลอง
ใครบ่ฮู้จักว่ามันไปจังไหนซอ
ชนะแล้วลูกกูชนะแล้วอีเอ็มออนค่ะ
โอ้ยเศร้าเนี่ยสิมาชนะอย่างภาษาแข้งประเภทเดียวหนึง
เอามึงสิแข่งจากประเภทเดี๋ยวนี้
โอ้ยอันเลี้ยงร่องลูกกูอาจจะพัฒนาแต่ว่าเต้นเลยค่ะลูกกูเต้นเลิศคืออย่างนี้อยู่แถวหน้านะคะ
เอาลูกมึงเสียลูกมึงเต้น
เออ
เอาเป็นบ้าตีลูกกูกระแพ้ถ้าตัวมันไม่ได้ยินเสียงดนตรีไหม
เอากระซ้างมึงแล้ว
อีหล่า เอ็มโอเอ็มออนโอเทน
ยังไหม
หามึง เทน
เออ
เขาใส่เต้นแข่งกัน
เต้น
เต้น
เต้นแต่แม่แต่ว่าต้องอย่าอายก็เต้นได้ยังไงแม่
เออ บ่ได้เล่นดอกมาเอาเงินสะก่อน เบิดทุกคนบ่ เออ
อีปอบนี่พระว่าหูหนวกเขาเอิญเอาเงินคือเรียนไว้แม่มันแค่
ว่าบ่ได้ดิฮะมาหาเงินเนาะบ่ได้มาหาหน่อไม้
จ้างค่ะเจ๊บอก
ขอบคุณค่ะโอ้เมื่อเย็นไปตะค่อยหน่อยให้สัว
หน่อยบ่หน่อยมันกับเบิ้งคิงคนเป็นหยัง
มึงเด้มึงเด้
เต้นเต้น
หน่อยก็เขา
อาจารย์ขาขอเพลงจังหวะมวนมวนเนี่ยเพลงโชบหมอลำสเต็ป ในอดีตนะแม่แทดแทดแทดแดดลูกฉันมาคืออย่างนี้เพลงเนี่ย
ได้ลูกกูเต้น
สู้เขาเด้อลูก
โอ้กูเมียว่าน้อยอีปอบนี่ให้
สู่เขาไรสู่เขา
เต้นลูกเต้น เต้นเต้น เต้น เต้นเต้น เดี๋ยว
ชนะชนะ
ชนะแม่มันจะไหนลูกกูไม่ได้ยินดนตรี
บ่ได้ยินกับสร้างลูกมึงเนี่ยลูกกูเต้นเอาอยู่จนว่าเมียแหม
บ้าอาจารย์นักดนตรี
เป็นอย่างเฮ็ดจังไดสนะ
กูสิเฮ็ดดนตรีเอง
เอามึงมาโกงกูกระดอกกระเดียแต่มึงเฮ็ดเองมึงสิมาแกล้งลูกกูตี
โกงจังไหนลูกกูไม่ได้ยินเสียงดนตรีแหม
แทนเขาเต้นไปโยกนึงแล้วอีปอบมึง
เอาไป
มึงบ่ได้ยินดนตรีบ่
บ่ได้ยินแม่เขาเปิดแต่เฮิงเดี๋ยวนี้
กูสิให้ดนตรีให้เบิ่งปากกูเด้อ
เต้นใส่เพลงกูเด้อ
เต้นใส่มัน
เอาหนึ่งสองสามเบิ่งปากแม่ บุ้ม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 
เนี่ย
บุ้มบุ้มบุ้ม
บอกคนเบาเสียงตรงเนี้ย
บุ้มบุ้ม
อยากไรเอาเสียง
เอ้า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 เศร้าสะก่อน
เนี่ย
ลูกกูเต้นไปดอกเสียงเบียดมันแห้งโพด มึงเบาเบียดลงในไปอย่างเดียวนี้น่ะนะ
ไปได้แต่เบสแม่กูชิ้นเดียวนึงแหม่
เอาเฮ็ดจังไหนสนะ
เอามาร่วมมือกันสั่น
ร่วมมือแบบไหน
มึงเป็นกอง
กูตายตาย กูเป็นกอง
เออกูสิเป็นเบส
เอาโอเคลองเบิ่งสนะ
เอาไม่เด้อ
เอาไหมติแม่
เออ
หนึ่งสอง
บุ้ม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 
เอ้าเอ้าเอ้าอีน้ำ อันนั้นเสียงกองกู
เนี่ยเอามาลอยเมียลง
เอาเมียมึงที่เฮ็ดหยังบัดนี้มาแข่งเขาแหม
ก็เอาที่ไปเล่น
เอาไปเรียนใส่อีกล่ะบัดนี้
ไปเล่นกับมู
หมูมึงอยู่ใส่
เนี่ยชวนไอ้ที่หาหูหนวกนี่
ส่วนนี้นั่นลองไปเบาน้ำมันมือกันอาหารไปน้ำมึง
แต่กูพาไปเล่นน้ำเกหน่อยได้มั้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวป้าแม่มึงจะได้มึงหูหนวก
บางแค่ของไก่ได้ยินบางแค่ของก็บ่ได้ยินแม่
เอามันไม่เป็นบาทตี
เออ
เอาขัดไปเล่นกะย่าไปทะเลทลายเด้อ
ฟังแม่บอก
แต่จิส่วนเขาไปทะเลจะใส่แม่เขาว่าไปดอกมันไก่พวกทะเลก็ได้
ทะเลมาแต่แม่มันใส่
แม่มึงว่าอย่าไปทะเลทลายเด้อ
หรือบางสั้นไข่แน่
อีผากมึงไอ้เนาะ
กะเศร้าหนวกไว้โพด กูชนะ
เอากูกับสนาคือกันประเภทเต้นน่ะ
เอาบ่ได้เด้กูต้องชนะเด้
เฮ็ดจังไหนสันบัดนี้
จังไหนบัดนี้เอา กูกับเบิ้งสิบ่ได้เต้นแข่งกันแท้ตี
เอากับเสมอกันเถอะต้นน้ำ
เสมอกันตี
เออ
มาขัดสันถ้ามาสมัครสมานสามัคคีกันนะคะ
สมัครสมานสามัคคี
เออ เอ็มออน
อะ
ใครน่ะ
ตลกจบแล้วค่ะ
ว้าย ยกแมงมันจะใส่อีปอบ ล่อกูแต่งถาตั้งแต่6 โมงพุ่น
น้ำ มึงสิเฮ็ดบุญวงที่เคยได้มนต์พระ
ว่าแม่นพระ
เป็นไผสนะ
อุ๊บ
ฮะ
ฮะ
ไผกอ
อุ๊บ
อุ๊บไหนคะ
อุ๊บ วิริยะ ประกันภัย
โอ้ อุบวิริยะประกันภัย
ประกันสั้นไหนคะนี่
ประกันสั้นครึ่ง
เอา
อีหาหยุมผมหน่อยมึงเอ้ย
ยัง
กูเคยได้ยินแต่สั้นหนึ่งกับสั้นสองสั้นเคิงมาแต่เมียมันใส่
สั้นแต่สั้นหนึ่งกูหาเงินผ่อนบ่ไหวอยู่
อันพี่อุ๊บ กรมมาท่านมีอย่างแน่คะสั้นเนื้อเคิงนี่
โอ้กรมธรรม์ยัง
จ้า
ตายตายและตาย
อ่ะมันบ่มีพิเศษก็นั่นบอกค่ะ
มีพิเศษ
อันไหนคะ
เผาให้พร้อม
มันบ่ได้หมายถึงว่าเผาบ่เผา
เออ
อันผ้าหันแหม
พระกูสวดเอง
มีทีมงานพระตั้งหาก
แมนว้ากูนี่ละสวดเองอ่ะ
อันซื้อหยังก่อนค่ะพี่
อุ๊บ
อันพี่อุ๊บ บ่ได้หมายถึงตายบ่ตายผ้าบ่ผ้าหมายถึงว่าเงินประกันหันแหมได้บ่
มึงจะเอามาแมงใส่มึงฝากไว้เบิ่ง
เอา
พี่เอาไว้แข่งเงินก็ได้
พี่น้องแกนั่นประทัดหูจักซื้ออยู่ซื้อหยังก่อค่ะ
อุ๊บ
พี่น้องมาแต่ปฐมกับท่านรู้จักซื้ออยู่ค่ะ
อุ๊บ
เอามาส่งเมียแถวเอาซื้อซื้อก็ได้
พี่น้องทั้งบ้านก็ได้ยินประชัดสัญญาณขาดบางหัน
อุ๊บว้าย อีปอบกูไม่ไว้แห้งแล้ว แต่ว่ากูเรียนแม่ไม่อย่างดอก
ปาดเราก็เก่งเนาะปีใดปีใดก็ได้เขาโละไปหลายรุ่นพอแห้งแล้วเราก็ยังงั้งคือเก่าอยู่แข็งแรงคือเก่าเนาะพี่อูบ
พี่อุ๊บ พี่อุ๊บพี่อุ๊บ ไปยังคะ
นะ
ไปยังเนี่ย
เอา กลับมานี่ล่ะ
มาหาศิลปินเขาค่าย
แมน
เอาว่าถ้าได้เจ็บติดตั้งแต่สมัยลุงพล
น้ำกูเห็นเล็กกิ่งแล้วเราไปตาเตียนเก่งให้
พี่อุ๊บ มันคือหางเคียงเก่า
โอ้ยคุณแม่ ยัง
อย่าลืมประกาศงานให้เพื่อนแหน่มืออื่น
โอตี ผู้ใดฝากประกาศนี่26 มีนาเปิดวงหมอลำวัดบออัดจอ
วัจนะศรีที่ปอบเอ้ย
ตั้งซื้อแต่ได้ตั้งอ่านยากกระดอกกระเดียแท้วัจนะศิลป์
เออ
สมจิตทองโอบอทอง โดยคนรุ่นใหม่หัวใจหมอลำที่วัดบุญยังนำ
บุญ
บ้านสะเบง
โอบุญพเวศ
บ้าน
บ้านโนนสะแบง
วิบ้านนี่คือเป็นซื้อเรื่อง
บ่ลึงจะได้อีหามึงอยู่นั่นจะว่าเกาถิ่มซื้อ บัตรราคา100 บาทฟังหมอลำซอดแจ้งวงเล็บบอบู
เอาแจ้งแจ้ง
เออแจ้งให้เพื่อนเนี่ยน้ำ
นะ
จังหวะว่าหันมาเลิศแท่น้ำ
จังหวะไหน
เอาจังหวะเฮ้ามึงเป็นเบียดกูเป็นกองอะแม่คันพี่อุ๊บเต้นคือที่เข่ากันดีวะ
เอ็มหวาน
เออ
กูสิบ้าหลงเป็นกองมึงอีกตี
เอากะร้องเบิง
อ่ะกูเป็นเบสมึงเป็นกองเนาะ
เออเออ
อ่ะพี่อุ๊บเต้นเด้อหมูหนูสิเฮ็ดดนตรีให้
เออ เต้นดีๆนะพี่อูพี่น้องอยากเบิ้งฮะนะ5 6 7 8 บุ่ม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 หมุนหมุนหมุนบุ่ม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 
หมุนซ้ายหมุนซ้าย
บุ่ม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 
หมุนอีกหมุนอีก
จังหวะจังหวะเร็วขึ้น
เดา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 หมุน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 เดาเดาเดา
หมุนหมุนสามรอบหมุนสามรอบหมุนสาม อุ้ยตายตาย เจ๊ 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 น้ำ มึงก็บอกแล้วหมุนหลายรอบแท้
พอ
พ่อ พ่อ เอา อีน้ำ มาเล่นมือแรกกับเฮ็ดผู้เฒ่าเป็นล้มแล้วเนาะมึงเนาะ มึงเห็นมันน่ะแต่เราบาตายกูกับย่านเราไปแห้งอยู่นั่งอยู่ห่านพาน่ะนะ มามือแรกบอกเพิ่นหมุนนั่นหมุนนี่
เอามึงอะต้องเป็นผู้บอกก้อนแม่เอ็มออน
แล้วเป็นหัวหน้าตลกผู้ได้น้ำ
เอากูซิโร่ติผู้ใดเป็นหัวหน้าผู้ใดเป็นลูกน้องบัดนี้
คือไม่เกียรติแล้วแน่แล้วเป็นผู้หลักผู้ใหญ่น่ะแหม่แต่บักท็อปดาวเราตกแต่น่ะแต่รอบก่อนผลแล้วกูยังมาเกียรติแทนเราอยู่ดิ
เอา กูซิโร่ตีเอ็มออนผู้ใดวินบ่วินหันน่ะผู้ใดมีโรคหลายบ่มีโรคหลายหันหน้ากูคืออสมบ้านน้องใสนี่ตี
พ่อ น้ำ
ฮะ
เปลวเนี้ยมาเป่าเราแม่น้ำ
เอายัง
น้ำในสู มีน้ำบ่
เอ็มออน เอ็มออน
เอ้า
กูมาโทษเอาหมอเป็นยังเอ็มออน
กูว่าบ่ต้องเอาหมอดอกกูได้น้ำแล้ว
เอาน้ำแดงเป้าเลยตี
เออเขาเป็นหมอลำดาราเขาจะใส่น้ำเปล่า
เออ มืออื่นกับจังพักกวาบน้ำโคกอีปอบ โอ้ยอีแม่มึงไอ้
อย่าง
เป้าเอาแล้วแม่
มึงก็มาบอกกูทันนา
ก็กินไว้ล่ะ
น้ำ บ่ฟื้นดอกกูว่าตายยี่หลีนี่แหละน้ำ
ตายแท้ตีเอ็มบอล
ตายแท้ เดี๋ยวกูโทรบอกพี่บอกน้องแล้วก็น้ำ
เบิร์ดหนีแห้งยังแต่เล่าผู้เดียว โอ้ยชีวิตคนจังไรมาสั่นเถอะ
โอ้ยอีผียองคอมึงไงกูโทรศัพท์มาทันติดอยู่ เอา น้ำ ว่างั้นเราคือเป็นลมอยู่นี่
เอ็มออนพ่อวินเสีย
อุ้ยตายตาย อีน้ำมึงหาเบิ้งแล้วแม่
เอาคันว่าตายกูกระจูดกับพวกบอกพี่บอกน้องกันต้นเนาะ
วิน วินพ่อ
สุหาไผ่
หาพ่อวิน
พ่อยายวินที่หยัง
เอา
แล้วเป็นลมอยู่นี่แม่อีน้ำให้เราเต้นบักคักนึงแม่
โอ้ยแล้วนั่งซดน้ำก๋วยเตี๋ยวอยู่หลังเวทีพอเดี๋ยวนี้
ซดน้ำก๋วยเตี๋ยวอยู่หลังหัน
เออแล้วกินข้าวม้วนกรุ๊บอยู่พุ่นอ่ะ
อีน้ำ เอาจังซี่
อหย่าง
บ่ต้องโทรบอกพี่บอกน้อง
เอาจังไหน
กูหยิบผ้ายองคอมันอีเถ่าๆหัวโลกๆนั่น
ต้นเหตุเพราะมึงหะละยั่วกูว่ากูเห็นผู้เฒ่าตายกูจะว่าตกใจอีปอบ
นั่นโพดกระดอกกระเดียกระแซวอย่าบอก
เอามันคือหายแห้งแท้